ที่ไหน
ไม่เป็นไรหรอกพี่มาให้ขายผมก็เลิกขายไปไม่เป็นไร
ไม่เคยบอกแล้วเฮียทำมาหากินเอาเปรียบ
ครับผม
เสียประโยชน์
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็เลิกขายไปไม่เป็นไรหรอกเราปกติกับพี่ด้วย
เอาอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวไปโรงพักไป
ไม่ได้หรอกตัวนี้ต้องรู้ที่มาต้องรู้ที่มาขอหน่อยขอหน่อยขอเฉพาะสินค้าสุเรียน ตัวนี้ลังหนึ่ง
สมัยอ่อนด้วย
ขอเมื่อกี้เห็นสี่ลังอยากจะรู้อยู่ไหนแล้วเห็นสี่ลัง
ประเทศไทยไม่ใช่
ไม่กินมาเลเซีย
รู้ไหม
ไม่ใช่ของ
ไม่เป็นไรไม่ใช่
เอา ข้ามมาจากเมืองไทยนี่แต่ว่า
ครับผม
ขายข้ามเขต
รู้นะที่ของเขานะ
ไป
ตอนนี้เขาขายผมบอกว่าผมไปเขาไม่รับขายผม บางทีผมจะเอาของ เพื่อราคา
มาขายตัดราคา
เข้าใจไหมเขาก็ไม่รับสายผมโทรไปไม่ค่อยรับครับผมครับผม ผมจากไหนกันเนี่ยโทรผมไปไหนถามประตูก็ไม่รู้ทำจากไหนผมก็ไม่รู้ ได้ไปหาตังค์โชว์ผม
ข้างล่างจะสองข้างล่างอะไรนะกาแฟ
ซื้อมา
ทุเรียนเหรอเอาแกะด้วย จะได้เห็นชัดๆ
เดี๋ยวดูก่อน
มาแกะดูจะได้เห็นชัด
เดี๋ยว
เอานี่ห่อก่อนอันนี้เอา
ว่า เนี่ยคือเราตัวเอาบัตรดูทำไม เราลังกะเท่าไหร่เนาะ
เจ็บไปไหนแล้ว
ข้างหลัง
ลูกไปป่าเนาะ
เอามา
เราว่า เดี๋ยว
เราไม่รู้เราเอาไปดูก่อนเอาไปก่อน
ได้
ยังไงว่ากัน เหนื่อย ขายกันจะไม่ดูชาวบ้านชาวเมืองเลย
ขายออกมา
ไม่ใช่ผมไม่ขายไม่มีอะไร เรายังไม่แน่ใจ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอ่ะ เช้ามาไม่ทันสี่ลัง
ของไปอยู่แล้ว
อะไรก็ว่ากันแบบไหนก็ว่ากัน มันไม่ทำไม่ได้อ่ะตำรวจ เราเสียประโยชน์อ่ะ เกรงใจกันอย่างนี้กับที่ผายตัวเอง
หา30
แจ้งความไปดำเนินคดีแพ่งกับพาณิชย์ไป แพ่งหรือพาณิชย์ไม่ว่า
បោសាប់ទៅចេញពី ស៊ីច្រើន
ฮัลโหลฮัลโหล
នេះបោសាប់ទៅមុខនេះ
เออ
យកមានទីបោសាប់
อยู่ตลาดโรงเกลือนี่แหละ ไปเดี๋ยว